อ้าวถิง ทำไมคุณยังอยู่ตรงนี้ล่ะ
บอลมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ลูกค้าคนจีนที่คุณติดต่อมาตลอดครึ่งปีอ่ะเขารออยู่ที่ห้องประชุมนะ การสั่งซื้อสินค้าครั้งเนี้ยตั้งหลายล้าน ผมว่าถ้าคุณเซ็นได้ จะได้โบนัสไม่น้อยเลย
เอ๊ะประธานเจเฉินมาทั้งทีทำไมไม่มีใครแจ้งฉันเลยล่ะคะ บอลงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
อืม รีบไปล่ะ เขารอนานแล้ว
ค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ
เช่นกันครับ
สวัสดีค่ะประธานเจเฉินท่านมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่คะถ้าท่านแจ้งฉันเข้ามาก่อนนะฉันจะได้เตรียมการต้อนรับท่านเป็นอย่างดีต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่เตรียมการต้อนรับท่านไว้ แล้ว สัญญาสั่งสินค้าเซ็นเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ ผมพึงพอใจเป็นอย่างมาก นอกจากสินค้าจะมีจุดแข็งแล้ว สินค้ายังมีคุณภาพและราคาถูกอีกด้วย ความสามารถทางด้านธุรกิจของบริษัทพวกคุณเนี่ยดีจริงๆเลย ผมคิดไม่ผิดที่เลือกบริษัทนี้ หวังว่าอนาคตเราจะได้ร่วมมือกันอีกนะ
ขอบคุณที่ชมค่ะ
ประธานครับ ผมเตรียมรถรออยู่หน้าบริษัทแล้วครับ คนขับรถจะขับไปส่งประธานที่สนามบิน ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับ
การบริการของพวกคุณนี่ดีจริงๆเลย นี่เป็นสิ่งที่ผมพึงพอใจในบริษัทนี้ งั้นไว้เจอกันใหม่แล้วกัน ยินดีที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ นั้นเดี๋ยวฉันไปส่งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณคุณท็อปมากเลยนะคะที่ดูแลลูกค้าแทนฉันตอนที่ฉันไม่อยู่แถมยังจัดการเรื่องเซ็นสัญญาให้อีกด้วยงั้นฉันเลี้ยงข้าวคุณเป็นการตอบแทนละกันคุณท็อปอะเลือกร้านมาได้เลย
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ผมต้องดูแลลูกค้าของผม คุณอย่าคิดเองเออเองสิ ใครไปช่วยคุณดูแลลูกค้ากัน ลูกค้าสั่งสินค้าล็อตเนี้ยคอมมิชชั่นไม่ต่ำกว่าแสน ผมว่า ให้ผมเลี้ยงคุณเองดีกว่ามั้ง คุณอยากกินร้านอาหารแพงๆร้านไหน เลือกมาเลย ถือซะว่าผมเห็นใจ
นี่คุณหมายความว่ายังไง
นี่ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ผมได้ยินมาว่าคุณคุยกับลูกค้าคนนี้ใช้เวลาตั้งครึ่งปี โอ้โห ทำได้ไงเนี่ย คุยกับลูกค้าคนเดียวต้องใช้เวลานานขนาดนี้เลยเหรอ ตกลงไปคุยกับลูกค้าหรือว่าไปจีบกับลูกค้ากันแน่ ดูอย่างผมสิ แค่ครึ่งวันอ่ะก็ปิดจ็อบได้แล้ว
ลูกค้าของคุณเหรอ คุณกำลังล้อเล่นอะไรอยู่
ล้อเล่น ใครล้อเล่นกับคุณกัน เหยื่อเข้าถ้ำเสือ จะปล่อยให้หลุดมือไปได้ไง
ใครๆก็รู้ว่าลูกค้าคนนี้ฉันเป็นคนติดต่อกับเขามาโดยตลอดวันนี้เขามาเซ็นสัญญาสั่งสินค้าคุณแค่พิมพ์สัญญาและต้อนรับเขาอะแค่นี้ก็บอกเป็นลูกค้าคุณแล้วเหรอ
ผมถึงได้บอกไงว่าสมองคุณมีปัญหา คุณใช้เวลาตั้งครึ่งปี ส่วนผมใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคุณควรกลับไปทบทวนตัวเองสมัย นะ
ถ้าฉันไม่ปูทางให้มีเหรอลูกค้าจะมาเซ็นสัญญาที่นี่
พอแล้วพอแล้ว ผมขี้เกียจเสียเวลาคุยกับคุณ เดี๋ยวผมจะไปให้ฝ่ายการเงินคิดค่าคอมมิชชั่นให้ดีกว่า
เรื่องเนี้ยฉันต้องคุยกับบอสให้ได้ ขออนุญาตค่ะ บอสคะ ท็อปอะแย่งลูกค้าของฉัน ฉันควรจัดการยังไงดี ไปคุยกับประธานเจเฉินให้รู้เรื่องได้ไหม
ไม่ได้ ถ้าคุณเอาเรื่องนี้ไปบอกประธานเจเฉินอ่ะเขาจะมองว่าบริษัทเราอ่ะจัดการปัญหาภายในไม่ได้
แล้วฉันควรทำยังไงดีอะแบบเนี้ยที่ฉันพยายามมาตลอดครึ่งปีอะก็สูญเปล่านะสิ บอสก็รู้กว่าประธานเจเฉินอะจะยอมตกลงสั่งสินค้ากับเราอะมันยากลำบากแค่ไหน ประธานเจเฉินต้องการตัวอย่างสินค้า ฉันก็ต้องรีบส่งให้ทันที ตีสองตีสามอะยังต้องนั่งคุยกับลูกค้าประธานเจเฉินอีก
ผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมจัดการเอง ฮัลโหลน้ำมนต์ ค่าคอมมิชชั่นของคุณท็อปอ่ะ อย่าเพิ่งอนุมัติให้เขานะ เดี๋ยวผมจะขอตรวจสอบอะไรบางอย่าง ขิง เดี๋ยวคุณไปทำงานต่อนะ เรื่องนี้คุณสบายใจได้
ได้ค่ะ ยังไงก็ให้ความเป็นธรรมกับฉันด้วยนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ
พี่ท็อปนี่ทั้งเก่งทั้งขยัน ผมได้ยินว่าพี่เพิ่งไปเซ็นสัญญาใหม่มา ได้กำไรตั้งหลายล้าน ค่าคอมมิชชั่นอ่ะคงไม่น้อยสินะ น่าอิจฉาจริงๆเลย
ไอ้เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
อาทิตย์หน้าจะมีการเลือกผู้จัดการคนใหม่ ผมว่าตำแหน่งเนี้ยเหมาะกับพี่มากเลยนะครับ
อืมพูดได้ดี พี่ก็ว่าจะเสนอเรื่องเนี้ยให้บอสอยู่ เดี๋ยวถึงเวลา นายอยู่ข้างพี่ด้วยนะเว้ย
แน่นอนอยู่แล้วครับพี่ ผมอ่ะอยู่ข้างพี่เสมอ แต่ว่าตอนเนี้ยผมมีปัญหา อยากให้พี่ช่วยหน่อย
ปัญหาอะไรไหนลองว่ามาสิ
คือช่วงนี้ผมช็อตนิดหน่อยอะแต่ผมไม่ได้คิดจะยืมเงินพี่นะ ผมแค่อยากเรียนรู้วิธีหาเงินจากพี่หน่อย พี่พอจะช่วยผมได้ไหม
โอ้ย มันจะไปยากอะไร เรื่องแค่นี้เอง นายรู้ไหมทำไมพี่อ่ะชอบมานั่งอยู่ที่ประตูตลอดเวลา เพราะเวลาลูกค้ามา พี่จะได้ไปต้อนรับลูกค้า แล้วพาไปที่ห้องรับแขก จากนั้นพี่ก็จะบอกลูกค้าว่าเซลล์ที่นัดลูกค้าไว้อะไม่ได้มา ให้ติดต่อผ่านพี่โดยตรงได้เลย สุดท้ายแล้วพี่อ่ะก็จะเอาสัญญาไปให้เขาเซ็น แล้วรอรับเงินสบายๆได้เลย
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง สมเป็นพี่ที่ผมนับถือสุดยอด
พี่บอกแล้วไง ให้ใช้สมองเยอะๆ ไม่ใช่ไปนั่งทำอะไรโง่ๆเหมือนคนอื่น นั่งทำอะไรก็ไม่รู้ได้ทั้งวัน นายอยู่กับพี่อะสบายใจได้ เรื่องเงินอะจิ๊บจิ๊บ
ได้เลยครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออ ฮัลโหล
ฮัลโหลท็อปบอสเรียกนายนะมาหาบอสหน่อย
เออ เรื่องใหม่กว่า บอสครับบอสเรียกผมมีอะไรเหรอฮะ
โอ้ยจะไปยากอะไรเรื่องแค่นี้เองนายรู้ไหมทำไมพี่ชอบไปนั่งหน้าประตูตลอดเวลาเพราะเวลาลูกค้ามาพี่ก็จะรีบไปต้อนรับลูก
นายรู้ใช่ไหม ว่าผมเรียกนายเข้ามาทำไม
บอสเรียกผมเหรอครับ
ใช่ ผมมีอะไรจะให้คุณช่วยหน่อย
เรื่องอะไรเหรอครับบอส ได้เลยครับบอสเรื่องนี้ไว้ใจผมได้เลยครับ
ผมจะรอฟังข่าวดีนะ
ครับ
บอสครับผมขอโทษผมทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบถิงพี่ขอโทษนะเดี๋ยวพี่จะคืนค่าคอมมิชชั่นให้หมดเลย
ท็อป ครั้งนี้ผมจะไม่เอาเรื่องคุณ
แต่ว่าบอสคะ
แต่ผมอ่ะ ก็ไม่สามารถให้คุณทำงานต่อในบริษัทผมได้ จำบทเรียนครั้งนี้ไว้และอย่าไปทำแบบนี้อีก งานที่ลงมือทำด้วยตนเองเงินที่หามาด้วยตนเองถึงน่าภูมิใจ คนเราไม่ว่าจะทำอะไรอ่ะต้องมีความซื่อสัตย์
ขอบคุณนะคะบอส
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ